สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ทีมงานของสาวของสาวผู้ดีเถื่อน คนสวยและรวยมาก ปื๊ด พี่น้อง หน้าข่อยคือไข่แท้ <laughs> เจอกันนะคะเนาะ ทักทายกันมื้อนี้กับวันหยังล่ะเหรอ วันพุธติค่ะ วันพุธนะคะเนาะ วันพุธ อากาศอึมครึมค่ะ ฝนคือสิตกนี่ล่ะ มันเป็นหิมะ หน้าหิมะพี่น้อง หน้าหนาว ฝนก็ตกรินนำเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่ อยู่ดีสำบายกันบ่ สาวๆ ผู้ดีเฮ็ดทรงผมใหม่ก่อนเด้อค่ะ สระผมบ่ได้เอาไดร์มา บ่ได้เอาไดร์เป่าผมมา ปล่อยให้มันแห้งเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่ สาวผู้ดีเถื่อนกะ มื้อนี้กะสิบอกว่าสำบายแน่ กะบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ ได้ออกโรงบาลแล้วเด้อค่ะเด้อ ออกมาแต่มื้อวานนี้ หลังจากที่ว่าสิได้ออกวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้ออกโรงบาลตั้งแต่วันจันทร์ พอดี อิหยังก่อล่ะ น้ำหนักอีหล่าน้อยน้องเนรินแหมค่ะ น้ำหนักเพิ่นลดลง ลดลง บัดนี้ จาก 3,460 กรัมแหมค่ะ เหลืออยู่ 3,000 หายไป 4 ขีดกว่าแหมค่ะ บัดนี้หมอเพิ่นก็เลยว่าให้รอหาสาเหตุก่อน อันหนึ่งล่ะค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่มีน้ำนมให้ลูกกินแหมค่ะ บ่รู้แหมพี่น้อง แนวหมอว่าให้ลูกดูดนม ลูกก็ดูด บัดนี้เราก็คิดว่าตั้งแต่นมเฮามีเนาะ ยามหมอมาถาม เราก็บอกว่าลูก หมอถามว่าลูกดูดบ่ อิหยังจั่งซี้แหม เขาก็บอกว่าดูดแล้ว หมอก็ว่า หมอก็คิดว่าแต่เรามีน้ำนมคือกันจั่งซี้แหมค่ะเนาะ บัดนี้จั่งใดมื้อสิได้ออกโรงบาล หมอใหญ่มาตรวจเช็กเบิ่งแล้ว บัดว่าลูกเราบ่ได้กินนม บ่ได้อิหยังหรือเปล่า สาเหตุมันเกิดจากอิหยัง เพราะว่าน้ำหนักมันลดลง ปกติน้ำหนักเด็กแรกเกิดจะต้องเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ลดลง ลดลง มันก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติ เพิ่นก็เลยหาสาเหตุค่ะ หนึ่งล่ะค่ะ สาเหตุก็คือ สาวผู้ดีเถื่อนบ่มีน้ำนมนี่ล่ะค่ะ ส่วนสาเหตุอื่นก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดแหมค่ะ เพราะว่าน้องก็แข็งแรง ไปเจาะเลือด เจาะหยัง เช็กตัวเหลือง เช็กตา เช็กปอด เช็กตับ เช็กหู ประสาทสัมผัสทั้งห้าจั่งซี้ก็ ของน้องก็โอเคแหมค่ะ ถือว่าดีเลยล่ะค่ะ จั่งเพิ่นเอาไปเทสไปหยังจั่งซี้แหมค่ะ ให้ลองหัดก้าวเดิน แบบเพิ่นสิโซมแขนน้อง แล้วก็ทำท่าเหมือนให้ย่างแหมค่ะ ให้ก้าวเดิน น้องก็สามารถ น้องเนรินก็ย่างก้าวไปข้างหน้าได้ เป็นพัฒนาการของคนที่จะต้องก้าวข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาคว่ำหน้าลงจั่งซี้ก็ เพิ่นก็เอามือดันขาไว้ เอามือดันฝ่าตีนของน้องไว้ บัดนี้ พอตั้งแต่นั้นสักพักหนึ่ง น้องก็ยืดโตดึบไปเหมือนคืบเหมือนคลานไปจั่งซี้แหมค่ะ น้องก็เฮ็ดได้แหม เพิ่นก็ว่าโอเค จั่งหูตาปอดตับอิหยังซี้ อวัยวะภายในลำไส้อิหยังซี้ดีเบิดทุกอย่างค่ะ นี่ล่ะก็มามีปัญหาแค่ว่าน้ำหนักลดล่ะค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็เครียดไห้เด่นว่าเด้อพี่น้อง แนวบ่เคยเนาะ แนวคิดว่าลูกเราออกมา 3,400 3,400 กรัมแล้ว ปื๊ด ลูกเราตัวใหญ่ ต้องดี ต้องแข็งแรง บัดพอจะมาฮู้สาเหตุแบบนี้ พอจะอันนั้นอันนี้ ไห้ สาวผู้ดีเถื่อนไห้บ่เป็นอันดับอันกิน พ่อเพิ่นก็ไห้เด้อค่ะ ไห้นำลูก หมอเพิ่นก็ว่าบ่ต้องเป็นกังวลดอก มันเป็นทุกคน บ่แม่นเป็นทุกคน เป็นเกือบจะทุกคนที่คุณแม่คลอดใหม่เนาะค่ะเนาะ จะต้องเจอปัญหาคือภาวะน้ำนมแห้ง หรือว่าน้ำนมมาล่าช้าอิหยังซี้แหมค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็เครียด ก็ซีเรียส ก็แบบกังวลแหมพี่น้อง มันบ่เคยเห็น บ่เคยเป็นเนาะ ย้านเป็นแนวใหม่เนาะพี่น้อง สั่วสิออกได้ สั่วสิออกลูกได้ ปานว่าเกิดใหม่นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าความเจ็บปวด ความฮัก ความอิหยัง ความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการได้เป็นแม่คนนี่ล่ะค่ะ อีหลี พอตั้งแต่สาวผู้ดีเถื่อนมามีลูกแล้ว คิดถึงความเจ็บความปวดของแม่ คิดเห็นหน้าแม่เด้แม่ มื้อออกลูกแม่พี่น้องเนาะ ปื๊ด สมัยนั้นสาวผู้ดีเถื่อนเกิด บ่มีโรงบอกโรงบาลเด้ค่ะ สมัย 30-40 ปีที่แล้ว 40 กว่าปีที่แล้ว บ่มีโรงบาล บ่ได้ไปหาหมอ บ่ได้ไปหาหยัง แม่ก็มีลูกหลายคน พอจะมาถึงจุดๆ นี้ สาวผู้ดีเถื่อน โอ้ย คำว่าบุญคุณพ่อแม่มันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บุญคุณแม่นี่ เป็นแม่ญิงที่เสียสละ คือแม่ญิงที่ขึ้นชื่อว่าแม่นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดหน้าที่ของคำว่าแม่บ่เลิกบ่แล้ว ก็คือผู้หญิงที่ได้ขึ้นชื่อว่าแม่นี่ล่ะเนาะพี่น้อง พอแต่เจ้าของมาได้อยู่ในสถานะแบบนี้แล้ว จั่งค่อยรู้ซึ้งแหมค่ะ อดหลับอดนอน บ่ได้อยาก บ่ได้กิน กำลังสิเอาข้าวใส่ปากลูกไห้ก็ต้อง <laughs> ไปเบิ่งแนว เฮาบ่มีคนเบิ่งซอยแหมค่ะ พี่น้องป้องปาย เฮาก็อยู่ไกล ผัวก็เฮ็ดงาน ได้เบิ่งซอยแต่ยามเช้ากับยามแลง ยามเลิกงานมาจั่งซี้ก็มื้อวานนี่เพิ่นก็ให้ลูกน้องไปเปิดร้านให้ค่ะ ขายเครื่องดื่มเครื่องหยังให้ ลาวก็บ่ออกไปร้านเลย สาวผู้ดีเถื่อนลาวก็ออกไปโลด บ่ต้องห่วงดอก มาฮอดบ้านแล้ว เพิ่นก็ว่า บ่ ฉันอยากอยู่กับลูก ว่าซั่น ว่าฉันอยากอยู่กับลูก ฉันเหลือโตนลูก ว่าซั่น พอแต่มื้อนี้ มื้อเช้านี้เพิ่นก็เลยออกไปร้านแต่เช้า พอดีเขามาส่งของส่งหยังเนาะค่ะเนาะ จั่งว่าถือว่าพ่อใหญ่ลาวก็โอเคอยู่ ลาวก็ดูแล ลาวก็เลี้ยงลูกของลาวสมกับลาวอยากได้ล่ะค่ะ มื้อที่จะคลอดลูกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ทรมานอีหลีพี่น้อง ทรมานคักอีหลี ไปอ่านพ้อคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปอ่านพ้อคอมเมนต์หนึ่ง ที่เพิ่นบอกว่า นี่ล่ะพี่ผู้ดี ว่าซั่นว่า เด็กน้อยเพิ่นเลือกมื้อเกิดของเพิ่นเอง มันคือสิแม่นอีหลีพี่น้อง นี่ล่ะสาวผู้ดีเถื่อนบ่เคยได้ยินคำเว้านี้ บ่เคยได้ไปอ่านประโยคนี้มาแต่ไส บ่เคยได้ยินได้หยังแหมค่ะ เพิ่งจะได้ไปอ่านเห็นคอมเมนต์นี้ เออ มันเป็นความรู้ใหม่อีหลี แล้วก็เป็นสิ่งที่แม่นอีหลีค่ะ เป็นสัจธรรมของชีวิตอีหลี บางคนกำหนดคลอดมื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่คลอด บางคนก็กำหนดคลอดตรงกับหมอ บางคนก็เด็กก็บ่คลอดตรงกำหนดของหมอ จั่งน้องเนรินคือกันเนาะค่ะเนาะ พอจะไปอ่านเห็นประโยคนั้นมันกินใจอีหลีค่ะ เด็กเขาเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ เขาสามารถเลือกมื้อเกิดของเขาเองได้ คือสิแม่นอีหลีล่ะพี่น้อง ขอบคุณข้อความดีๆ ข้อความคำเว้าดีๆ ประโยคนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอให้คนที่เขียนมานี่ก็คลอดลูกง่ายๆ คือกัน ก็ได้ 6 เดือน 7 เดือนแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพคือกันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สาวผู้ดีเถื่อนขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลี เข้าไปอ่านเบิ่งสิ มื้อที่ไปนอนโรงบาล มื้อแรกที่ลูกออก ไปนอนโรงบาลแบบอ้างว้างมากมาพี่น้อง อยู่ห้องบักกว้างบักใหญ่ ห้องพิเศษ มันมีสองเตียง ว่าสิมีแม่อีกผู้หนึ่งมาอยู่นำ บัดนี้บ่รู้ว่าหมอเพิ่นไปจั่งใด หรือว่าเขาบ่อยากนอนนำสาวผู้ดีเถื่อน หรือว่าพระเอกบ่ให้นอนนำก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์โควิดรุนแรง ระบาดรุนแรง ตอนนี้เยอรมันโควิดระบาดคักเด้ค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นสาเหตุนี้ หมอเพิ่นก็เลยให้แยกเตียงออกไป แยกเป็นห้อง บัดนี้สาวผู้ดีเถื่อนก็อยู่ห้องใหญ่ห้องกว้างนะพี่น้อง มันวังเวง พอแต่ลงคลิปลงหยังไว้ ไปอ่านพ้อคอมเมนต์จั่งซี้ ไห้ <laughs> พี่น้อง ไห้เด้ อยู่ซื่อน้ำตามันก็ โอ้ย มันบอกบ่ถูกเนาะ มาอยู่ไกลดอกไกลแดน ไกลบ้าน ไกลพ่อไกลแม่ ไกลพี่ ไกลบ้านไกลเมืองมา เว้าง่ายๆ ซะพี่น้อง เฮาเหลียวหาไผบ่เห็นแหม เหลียวไปนอกหน้าต่างก็เห็นแต่นกบิน เหลียวลงไปชั้นล่างก็เห็นแต่รถแล่น ถึงเวลาหมอก็มาตรวจ พยาบาลก็มาตรวจ เว้าภาษาเขารู้เรื่องแหน่ บ่รู้เรื่องแหน่จั่งซี้แหมพี่น้อง มันเป็นอิหยังที่แบบ มันอ้างว้างเด้พี่น้อง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพี่ คิดฮอดน้อง คิดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความคิดมันประดังเข้ามาในเลยค่ะมื้อนั้น พอจะไปเห็นคอมเมนต์จั่งซี้ อ่านไห้ <laughs> พี่น้อง นั่นเห็นบ่นี่ ข้อยเว้าซื่อข้อยก็สิไห้แล้วนะคะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวมีเวลาสาวผู้ดีเถื่อนสิเว้าเรื่องคลอดน้องเนลิน มื้อที่คลอดน้องเนลินเด้อค่ะเด้อ เกือบแม่นได้คลอดข้างทางข้างฮั้วพี่น้อง เกือบแม่นได้คลอดข้างฮั้ว เกือบแม่นได้คลอดข้างทางอีหลีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังค่ะ คลิปนี้สาวผู้ดีเถื่อนก็สิรอคุณหมอ คุณหมอที่เพิ่นมาดูแลหลังคลอดสาวผู้ดีเถื่อน แล้วก็ช่วงที่น้องเนลินเพิ่นนอนจั่งซี้ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิเฮ็ดปลาเฮ็ดกุ้งไว้ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามีเวลาน้อยแล้ว เฮามีลูกแล้ว เฮามีเวลาส่วนตัวเฮาน้อยแล้ว แต่กี้นี่บ่ทันได้ออกลูกออกหยัง อยากกินยามใดก็เฮ็ดกิน บ่ต้องมานั่งรออันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มีลูกแล้ว ย้านช่วงที่เฮาเฮ็ดมันสิย้านลูกฮ้องลูกหยัง ก็ต้องฟ้าวแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณทีมงานหอบสาดเก่า แล้วก็ทีมงานหอบสาดใหม่ที่เข้ามาจ้ะ แล้วก็ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณที่เพิ่นเข้ามากดติดตามให้ สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้คาดหวังอีหยังกับยูทูบอีหยังมากมายเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ค่อยๆมานี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็มาอยู่บ้านก็สิอยู่จัก 2-3 เดือน หรือว่าจนลูกแข็งแรงพู้นล่ะค่ะ ไปร้านอาหารก็มีห้องส่วนตัว ห้องใหญ่ห้องหยังอยู่ แต่ว่ามันก็เสี่ยงกับโรค คนหลายเนาะค่ะเนาะ คนเข้าออกหลายก็ย้านหลายๆ อย่าง ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ เว้าก็บ่ทันได้เป็น เจ็บไข้ได้ป่วยมา บ่สามารถที่จะบอกความรู้สึก ความเจ็บ ความปวดให้พ่อกับแม่ได้ อันนี้สาวผู้ดีเถื่อนก็ต้องเซฟล่ะค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะ เว้าแวะๆ ว่าสิเว้าจัก 5 นาที ซัดไปสิ 20 นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณอีหลีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ นี่มื้อวานพ่อเพิ่นไปรับอยู่โรงบาลค่ะพี่น้อง นี่มาถึงบ้านแล้ว ลาวก็เลี้ยงลูกของลาวดี สมกับลาวอยากมีอยู่ค่ะ สมกับลาวอยากมีอยากหยังอยู่ ได้อุ้มลูกอันบ่วางมือ ปานว่าลิงอันเล่น ปานนั่น ปานว่าลิงเล่นไก่น้อยล่ะพี่น้อง ผัวข้อยเบิ่งเอาโลด ลาวก็สมลาวอยากมีคักอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ก็เหลือโตนลาวอยู่ เมื่อยๆ จากงานก็ต้องมาเมื่อยนำลูกนำหยังอีกเนาะค่ะเนาะ น้องเนรินก็เลี้ยงง่ายง่ายพี่น้อง เพิ่นก็มีงอแงแหน่ล่ะค่ะ มีงอแงยามเพิ่นหิวเพิ่นหยัง กินแล้วก็นอนจั่งซี้ล่ะค่ะ ถุงมือนั่นอย่าฟ้าวท้วงเด้อค่ะเด้อ ถุงมือเพิ่นติดไปกับกระเป๋าพ่อเพิ่นอยู่ในรถพู้นค่ะ บ่มีถุงมือใส่ให้ลูกเลย หนาวๆ ซี้ก็เหลือโตนลูกอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีเครื่องเฮ็ดความร้อนความหยังเนาะค่ะเนาะ เครื่องเฮ็ดความอุ่นความหยังในบ้าน ก็คืออากาศหน้าร้อนบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ก็บ่ได้หนาวคักอิหยังนอกจากออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ค่ะ ก็บ่เช้าดอกค่ะ สิเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง น้องเนรินเพิ่นก็นอน <laughs> สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่อยากเอาเพิ่นเข้าไปนอนในห้องนอนแหมค่ะ ให้เพิ่นนอนอันเบาะนอนหยังก่อน ที่นอนเพิ่นก็มีอยู่ แต่ก็บ่ทันได้เอาเพิ่นใส่ที่นอนค่ะ อันนั้นก็เป็นข้างนอก เป็นระเบียงค่ะพี่น้อง เป็นระเบียงข้างนอกก็กว้างอยู่ค่ะ เอาไว้ถ้าปลูกผักปลูกหยังช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ในบ้านก็มีแค่โต๊ะกินข้าวนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ครัวน้อยๆ นี่ล่ะ แนวบ้านซื้อไว้บ่ค่อยได้มาอยู่แหมค่ะ ส่วนหลายสิอยู่แต่ร้าน เพราะว่าอยู่ร้านอาหารนี่มันมีครบเสร็จสรรพทุกอย่าง เตากงเตาแก๊ส หม้อแหกแตกกระโปะ ถ้วยชามน้ำปกรณ์จั่งซี้แหมพี่น้อง อันนี้ก็ <laughs> ซื้อไว้ซื่อๆ ซื้อไว้ ซื้อบ้านไว้ซื่อๆ พอแบบบ่ต้องได้เช่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นค่ะ อันตู้ไม้นี่ก็คือตู้เย็นค่ะพี่น้อง มาเทื่อแรกสาวผู้ดีเถื่อนหาตู้เย็นบ่พ้อ คิดว่าแต่ตู้ผ้า ฝั่งนี่ก็สิเป็นห้องนอน อันนี้ก็ทะลุห้องระเบียงที่นั่งกับน้องเนรินนั่นล่ะค่ะ อยู่กับน้องเนลินไปจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่อยากเอาเพิ่นเข้าไปในห้องนอน อันนั้นก็เป็นห้องนอนมันรกพี่น้อง สาวผู้ดีเถื่อนบ่ทันได้ไปเก็บเตียงเก็บหยัง ทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำค่ะ เอา สาวผู้ดีเถื่อนก็สิอัปเดตให้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีหลีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ พี่น้องเอ้ย